เบอร์เกอร์จริง versus เบอร์เกอร์ปลอม สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเบอร์เกอร์ที่เป็นของจริงกินได้นะ แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ที่เป็นของเล่นนะเพื่อนๆ นอกจากนี้นะก็ยังมีนี่ด้วยนะ โอ้โห ชินจังหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ แล้วก็มีอันนี้นะอะไรเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของจริงหรือของปลอมก่อน ของปลอมก็คือของเล่นนะ กินไม่ได้ อันนี้ราคา สามสิบ บาทนะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์จากร้านแม่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นอย่างไร เฮ้ย นี่ <laughs> นี่คือเบอร์เกอร์ปลอมนะ กินบ่ได้ โอ้ยเขาเป็นแบบอย่างนี้ว่ะทุกคน เป็นเหมือนแท่นนะ แล้วก็เขาก็จะมีอันนี้ให้ปิดนะ แล้วก็จะมีนี่เลย <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นผักนะ เป็นเนื้อ อันนี้สีแดงก็คงเป็นเนื้อหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ใส่ผักไปก่อน ใส่เนื้อ แล้วก็ใส่ เนื้ออีกละมั้ง อะไรอะสีแดงหรือว่าซอส <laughs> แล้วก็ปิด แล้วก็ กินปลอมๆ <laughs> มากินของจริงกันเลยดีกว่า ซึ่งมีสองขนาดนะ นี่ ก็จะเป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะ ก็ไม่ถึงกับแบบบิ๊กอะไรขนาดนั้น อันนี้จากร้านแม่และอันนี้จากเซเว่น ร้านแม่ ห้า บาท เซเว่น สิบ บาท ก็สมราคาเนาะ เพราะว่ามันคนละขนาดกัน มาดูอันเล็กก่อนละกันเนาะ อันเล็กนี้ก็จะมีสองอันนะ ของยูปี้ เฮ้ย ห้าบาทสองอันก็ก็โอเคอยู่นะ เอ้ย แต่อันนี้เขาเอาผักไว้ข้างบนว่ะ ชิมเลย อืม อืม อร่อย เดี๋ยวเรามาแกะของเซเว่นกันเลยนะเพื่อนๆ อันนี้สิบบาทนะ ราคาสิบบาทนะจ๊ะ อู้ ก็จะใหญ่ขึ้นมา อู้ ใหญ่ ใหญ่อยู่นะ เทียบกันอย่างไรอีกอันหนึ่ง นี่ ดูดิ เฮ้ย แต่ว่าวิธีการเรียงเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า ยูปี้เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นยูปี้บิ๊กเบอร์เกอร์ เออ ยี่ห้อเดียวกัน ถึงว่าเหมือนกัน นี่จ้า เรามากินอันใหญ่กันเลยนะ อืม อืม อืมโอ้ยแบ่งออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้ไอ้ อืม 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 ทรงผมมันดูแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ผมยาวนะ ยังไม่ได้ออกไปตัดผมเลย เอาละในคลิปนี้ก็ยังมีของเหล่านี้อีกนะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆเนาะ แกะอะไรก่อนดี อันนี้ก่อนเลยนะ อยากดูอันนี้ อันนี้นะ น่าจะซื้อจากร้านขายขนมญี่ปุ่นที่ดองกี้ ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ อ่ะ ลองดูกล่องก่อนเลย ชินจังจัง แกะเลยนะ อันนี้จำราคาไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยเขามีให้แกะตรงนี้ <laughs> นี่เอ้ย เฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะแกะอันนี้ก่อนเลยอะไรอ่ะ ว้าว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  หนึ่งสองสามปุ้ง คืออะไรสติกเกอร์เหรอ หมดแล้ว สติกเกอร์หรือเปล่า เป็นสติกเกอร์นะทุกคน ติดนี่ไว้ อ่ะมาดูนี่กันเลย ขนม น่าจะเป็นขนมแบบนี้นะตามนี้เลยตามกล่อง แกะแย้ว โอ้ยน่ากินนะ เฮ้ยขอเห็นแล้วนี่ทุกคนลองดูดี อืมช็อกโกแลต อร่อย เฮ้ยอร่อย อืมมันเหมือนแบบข้าวโพดแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตนะอันเนี้ยมาดูอันนี้เลยอยากดูอันนี้แล้วเหมือนกันนี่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 เอ้ยอันนี้มีเขียนให้นะเป็น milk chocolate หรือว่าช็อกโกแลตนมนะครับอันนี้นี่ลองดูกล่องก่อนจี้ วิ้งวังกันเลยทีเดียวอ่ะอันเนี้ยซื้อจากห้างดองกี้แน่นอนนะเพราะว่าอันนี้เขียนไว้นะว่าจากดองกี้ แกะเลย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เป็นสร้อยนะเพื่อนๆซื้อมายังไม่รู้เลยว่ามีสร้อย แล้วคืออะไรขนม ดูสร้อยก่อนเลยนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยสร้อยอะไรเนี่ยเฮ้ยลองดูดิ วิ่งวับกันเลยทีเดียวโอ๊ยความใช้หน้านะ ใช่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวนี่คือสร้อยนะจ๊ะ ใส่ได้ <laughs> ใส่สร้อยซะแล้ว มาดูขนมกันเลย นี่มิลช็อกโกแลตนะเพื่อนๆอันเนี้ยเอาแล้วนะ อืม อืม หมดแล้ว น้อยไปหน่อยเหมือนอันนี้จะติดฟันเลย มาดูอันนี้ นี่ อันนี้ซื้อจากไหนไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะน่าจะเซเว่นนะอันนี้เพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย เป็นแบบจิ้มจิ้มนะ ชื่อว่าอะไรเนี่ย เมจิ เมจิอะไรก็ไม่รู้อะเพื่อนๆ ยันยัน creamy vanilla dip biscuit snack นะฮะ นี่เขาเป็นขนมปังแท่งกับครีมกลิ่นวานิลานะจ๊ะ เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ จิ้มจ้ะ ว้าว อืม อืม อร่อย อืม อืม กินทีเดียวสามอันเลย เฮ้ย ดูดีทุกคน อืม อร่อย และนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ มาพามาอัปเดตไอศกรีมเนสเล่ของร้านแม่นะ เพื่อนๆอยากเห็นผมกินไอศกรีมอันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับโอ้ยตอนนี้นะไอติมเต็มตู้เลยจ้า แพนด้าไหม นี่นี่มีปีโป้ด้วยนะดูดิ อันละหนึ่งบาทนะต่อให้แช่แข็งแบบนี้ก็ขายอันละบาทเดียวนะที่ร้าน ดูดิโอ้ย กินอะไรดีอะเอ้ยโมจิเอาไหมหรือจะกินคิทแคท peanut butter กินไปแล้วนะรอบก่อนอะ กินอะไรดีอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ
เรียนออนไลน์เลยไม่ได้เจอหน้าเธอ อยู่บ้านจนเพลอเพราะคิดฮอดจริงๆ พอได้เจอกันก็ต้องเว้นระยะ ไม่ได้ไกลกันเลยสักทีนะ Oh no.